เอาล่ะ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Thunderpol ช่องสำหรับคนที่ไม่หยุดตั้งคำถาม และไม่หยุดค้นหาคำตอบนะครับ วันนี้มีอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ War Thunder มาให้รับฟังกัน ข่าวแรกจะเป็นทาง Gaijin ได้ปล่อยตัวแผนปรับเปลี่ยน BR ออกมานะครับ ในอัปเดตใหญ่ครั้งหน้า เราไปไล่ดูกันทีละอันดีกว่าว่ามีคันไหนลำไหนเปลี่ยนไปบ้าง ผมจะพูดเฉพาะโหมด Realistic เท่านั้นนะครับ ทั้งเครื่องบินและรถถัง เริ่มที่เครื่องบินนะครับ ลำแรกในโหมด Air Realistic นั้น จะมี Rafale C เอฟ สาม ไต้ฝุ่น เอฟ ซี อาร์ สี่ เอฟ สองพัน เอ อี เอฟ สองพัน ของเยอรมัน ซู สามสิบ เอส เอ็ม นะครับ จาก BR สิบสี่จุดศูนย์ เพิ่มเป็น สิบสี่จุดสาม Mirage สองพัน ห้า เอฟ Mirage สองพัน ห้า อี ไอ ของจีน จาก BR สิบสามจุดเจ็ด เพิ่มเป็น สิบสี่จุดศูนย์ ซู สามสิบสี่ จาก BR สิบสามจุดสาม เพิ่มเป็น สิบสามจุดเจ็ด เอฟ สิบหก เอ เอ ดี เอฟ เอฟ สิบหก เอ เอ ดี เอฟ ของอิตาลี เอฟ สิบหก เอ เอ็ม แอล ยู ของจีน จาก BR สิบสองจุดเจ็ด เพิ่มเป็น สิบสามจุดสาม อายิตจาก BR เก้าจุดสาม เพิ่มเป็น เก้าจุดเจ็ด Seahawk Mark หนึ่งร้อย ของเยอรมัน Seahawk Mark ห้าสิบ ของฝรั่งเศส จาก BR แปดจุดศูนย์ เพิ่มเป็น แปดจุดสาม และมีลำที่ลด BR ลงในโหมด Ground Realistic นะครับ ก็จะเริ่มที่ ซู ยี่สิบห้า บี เอ็ม จาก BR สิบเอ็ดจุดศูนย์ ลดลงเหลือ สิบจุดเจ็ด ซู สิบเจ็ด เอ็ม สอง เอฟ สี่ ซี Phantom ทู จาก BR สิบจุดศูนย์ ลดลงเป็น เก้าจุดเจ็ด สุดท้ายนะครับ ยักษ์ ยี่สิบแปด บี ในโหมด Air Realistic จาก BR เก้าจุดสาม ลดลงเหลือ เก้าจุดศูนย์ ส่วนในโหมด Ground Realistic นั้นจาก BR เก้าจุดสาม ลดลงเป็น แปดจุดเจ็ด ในส่วนเครื่องบินนะครับยังมีการปรับ balance อีกเล็กน้อย เช่นนะครับ เอ็น เอฟ ห้า เอ ของฝรั่งเศส ปรับตัว Counter Measure นะครับจากแบบปกติ หกสิบ บวก สามสิบ แบบใหญ่ รวมเป็น เก้าสิบ ลดลงเหลือแบบปกติ สามสิบ บวก สิบห้า แบบใหญ่ รวมเป็น สี่สิบห้า เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ เจ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ จี ของเยอรมัน ปรับตัว Missile Modification จาก Tier สอง ถึง Tier สี่ เป็น Tier หนึ่ง ถึง Tier สาม เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ เอ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ ซี ปรับตัว Missile Modification จาก Tier สอง เป็น Tier หนึ่ง ถัดมานะครับจะเป็นรถถัง รถถังจะมีการปรับ BR ในรถถังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมจะเอาแต่รถถังที่รู้จักกันส่วนมากมา ส่วนใครอยากดูฉบับเต็มเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน description ให้นะครับ มาเริ่มที่คันแรกครับ Type เก้าสิบ Type เก้าสิบ บี แบบปกติและแบบฟูจินะครับ จาก BR สิบเอ็ดจุดสาม เพิ่มเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ็ม บี ที สองพัน อัลคาลิสหนึ่ง วี ที ห้า จาก BR สิบเอ็ดจุดศูนย์ เพิ่มเป็น สิบเอ็ดจุดสาม Saba Mark หนึ่ง Merkava Mark ทู ดี Leopard ทู เอ วี จาก BR สิบจุดศูนย์ เพิ่มเป็น สิบจุดสาม บี เอ็ม ดี สี่ เอ็ม และ บี เอ็ม ดี สี่ จาก BR เก้าจุดสาม เพิ่มเป็น เก้าจุดเจ็ด ส่วน บี เอ็ม พี สาม นั้นจาก BR เก้าจุดศูนย์ เพิ่มเป็น เก้าจุดสาม Object หนึ่ง สี่สิบ ซี เอ สามสิบห้า เอ็กซ์ เอ็ม แปดร้อย ที จากเดิม BR แปดจุดสาม เพิ่มเป็น แปดจุดเจ็ด ในส่วน เอ็กซ์ เอ็ม แปดร้อย ที นั้น ณ ปัจจุบันจะยังอยู่ก่อน เอ็ม สาม Bradley นะครับ ส่วนในอัปเดตใหญ่ครั้งหน้า เขาจะถูกย้ายมาอยู่หลัง เอ็ม สาม Bradley ลงมานะครับ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ดับเบิลยู และ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด จาก BR หกจุดศูนย์ เพิ่มเป็น หกจุดสาม และยังมีการปรับ balance buff และ nerf ในหลายคันนะครับ มาเริ่มที่ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที ที เอส เพิ่มกระสุน เอ็ม เจ็ดสองแปด เป็นกระสุนประเภท เอ พี ดี เอส นะครับ มาเป็นกระสุนที่ สอง โดยไม่ต้องวิจัย เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที ที เอส ของจีน เพิ่มกระสุน ดี เอ็ม สามสิบสาม เป็นกระสุนประเภท เอ พี เอฟ เอส ดี เอส เข้ามา ซี เอส ยู สองสาม สี่ เอ็ม สี่ เพิ่ม Igla Missile เข้ามา Object สองหกแปด จะไปรวมกับ ซู หนึ่งสองสอง ห้าสี่ ที สามสี่ แปดห้า และ แปดห้า ไกล จะถูกลด rank จากปัจจุบัน rank สี่ เป็น rank สาม เอ็ม สามสิบหก และ ไอ เอส ยู หนึ่งสองสอง ของจีน จะถูกลด rank จากปัจจุบัน rank สี่ เป็น rank สาม ต่อมานะครับเป็นเวลา reload กระสุน จะมีที่เพิ่มเวลามาแค่ หนึ่ง คันนะครับ และที่เหลือจะได้ปรับลดลงมา มาเริ่มที่คันแรกกันก่อนที่เพิ่มเวลา นั่นก็คือ ที ยี่สิบเก้า ที ยี่สิบเก้า นะครับ เวลา reload กระสุนจาก สิบสองจุดห้า วินาที เพิ่มเป็น สิบสี่จุดเก้า วินาที ที สามสิบ เวลาลดลงจาก ยี่สิบเก้าจุดเก้า วินาที เป็น ยี่สิบสี่ วินาที Marder สาม เอช เวลาลดลงจาก ห้าจุดเก้า วินาที เป็น ห้า วินาที Digger Max เวลาลดลงจาก สิบ วินาที เหลือ เก้า วินาที Stir Emil เวลาลดลงจาก สิบสี่จุดเก้า วินาที เป็น สิบสองจุดสาม วินาที แอล วี ที เอ ของจีนและสหรัฐ เวลาลดลงจาก หกจุดเจ็ด วินาที เหลือ ห้า วินาที ซิส สามสิบ เวลาลดลงจาก ห้า วินาที เหลือ สี่ วินาที เอ็ม สิบ จี เอ็ม ซี ของสหรัฐ จีน และฝรั่งเศส เวลา reload กระสุนลดลงจาก ห้าจุดห้า วินาที เหลือ ห้า วินาที ซู เจ็ดสิบหก เอ็ม ของโซเวียตและจีน เวลาลดลงจาก หก วินาที เหลือ ห้า วินาที เค วี สอง ปี หนึ่งเก้าสามเก้า และ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ของโซเวียต เค ดับเบิลยู สองเจ็ดห้าสี่ ของเยอรมัน เวลาลดลงจาก สามสิบสามจุดสาม วินาที เหลือ ยี่สิบสี่ วินาที พี วี เค วี สอง เวลาลดลงจาก สิบ วินาที เหลือ หก วินาที โฮไนหนึ่งและ สาม เวลาลดลง สิบ วินาที เหลือ หก วินาที และมาที่ไฮไลท์ของเอกสารฉบับนี้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวร้ายของ main เยอรมันเลย เริ่มที่ Tiger สอง เอช นะครับ Tiger สอง เอช เนี่ย แรงม้าเครื่องยนต์จาก เจ็ดร้อย แรงม้าลดลงเหลือ ห้าร้อย แรงม้า ทำให้ความเร็วสูงสุดจาก สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหลือ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Tiger สอง เอช เอส แอล เอ สิบหก แรงม้าเครื่องยนต์จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ลดลงเหลือ หกร้อยแปดสิบ แรงม้า แต่ในเอกสารไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าความเร็วสูงสุดลดลงเหลือเท่าไหร่ Tiger สอง พี Jagdtiger และ Kampftiger นะครับ แรงม้าเครื่องยนต์จาก เจ็ดร้อย แรงม้า ลดลงเหลือ หกร้อย แรงม้า ทำให้ความเร็วสูงสุดจาก สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหลือ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การปรับ บี อาร์ ครั้งนี้นะครับ ผมตั้งข้อสังเกตว่า เป็นการปรับเพื่อที่จะนำยานพาหนะคันใหม่เข้ามา หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาใน community ของ War Thunder นะครับ ว่าจะมีการเอารถต่อต้านอากาศยานหรือแซมเนี่ยสำหรับสัญชาติที่ยังไม่มีใน patch ปัจจุบันมาใส่ เท่าที่สังเกตก็จะมีประเทศอังกฤษ โซเวียต อิตาลี และฝรั่งเศสนะครับ และอีกกระแสหนึ่งนะครับ ก็คือการที่มีรถถังไทยเข้ามาเป็น sub-tree ของญี่ปุ่น ที่ลือออกมาจาก Discord กันนะครับ ว่าจะมีรถถัง วี ที สี่ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที ที เอส เอ็ม หนึ่งหกสาม Stingray และ บี เอ็ม Oplot T นะครับ ที่คาดการณ์นะครับว่าอาจจะมาในอัปเดตวันที่ สาม เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะตรงกับวันเฉลิมฉลองชัยชนะของจีนในสงครามจีนญี่ปุ่น แต่ผมยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นยังไม่ใช่ทางการที่ปล่อยข่าวออกมา ส่วนตัวผมเลยมองว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในอีกอนาคต ต้องรอดูกันว่าจะมีอะไรออกมาอีกไหมนะครับ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไว้เรามาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย